สิบหก ปี นักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ในโอกาสนี้ต้องขอให้น้องเนี่ย มีความสุขมากๆแล้วก็ผ่านพ้น อุปสรรคใดๆที่เกิดขึ้น ให้น้องได้ สมหวังในสิ่งที่พึงปรารถนาและได้ร่วมต่อสู้มาตั้งแต่ต้น ฉะนั้นสิ่งใดๆที่เป็นเรื่อง เอ่อทำให้ทุกข์ใจอยู่ในขณะนี้ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วก็จะเป็นกำลังใจที่สำคัญในการที่จะ ร่วมฝ่าฟันและต่อสู้กับน้องในทุกวิถีทางในโอกาสนี้ให้น้องจตุพรและครอบครัวพร้อมด้วยลูกๆทุกคน จงมีแต่ความสุขและมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
วันนี้ก็วันเกิดก็ขอให้ คุณพระศรีรัตนตรัยหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ซึ่งคนใต้นับถือมากจงคุ้มครองปกปักรักษาคุณจตุพร ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงจากอำนาจมืดอำนาจแฝง และอำนาจลึกลับทั้งหลาย ขอให้สสจตุพรจงได้เป็นรัฐมนตรี และเคียงคู่รู้ค่ากับพี่น้องคนเสื้อแดงต่อไปและเคียงคู่รู้ค่ากับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ขออำนวยอวยพร ให้อายุมั่นขวัญยืนครับ
ก็วันนี้เป็นวันเกิดของเจ้านายผมนะครับท่านจตุพรพรหมพันธ์ผมดีใจนะฮะ ที่ท่านได้ต่อสู้ผ่าฟันอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างมานะครับ เพื่อพี่น้องเพื่อลูกหลานของเราอนาคตต่อไป ขอให้ท่านมีความสุขมากๆและพวกผม บริการคนติดตาม จะดูแลท่านด้วยชีวิตนะครับเพราะว่าพวกเราอยู่การให้ชีวิตกันแล้วครับ ขอให้พี่น้องคนเสื้อแดงรักใคร่กันนะครับขอบคุณครับ
มาจากต่างจังหวัดให้พี่ตู่เป็นรัฐมนตรีแล้วกันครับครับครับ เริ่มว่าผมขอให้พี่ตู่ได้เป็นรัฐมนตรีเร็วๆครับ
ครับพี่ตู่ในวันนี้วันคล้ายวันเกิดของพี่ ผมปังก็ขอให้พี่มีความสุขมากๆพี่และโต้งเราอ่ะพี่เอาไปไว้ไหนให้ไปอยู่อุตรดิตถ์ให้กลับมาช่วยพี่สมอีกคนนึงสิพี่ นะครับพี่ก็ขอให้พี่เป็นรัฐมนตรีไวๆนะครับพี่
ต้องมาฮะถึงแม้ว่าไม่ได้รับเชิญก็ต้องมาเพราะว่าเป็นสสภาคใต้ที่ไม่ใช่ประชาธิปัตย์อยู่ก็มีพวกเราเนี่ยนะฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ต้องมาให้กำลังใจพี่แล้วก็อวยพรให้เป็นรัฐมนตรีเลยแล้วกันนะครับอยากได้กระทรวงไหนพี่เลือกเลยนะครับก็หวังว่ามีความสุขมากๆกับความสำเร็จในชีวิตทางการเมืองแล้วก็ขอให้เจริญก้าวหน้าในอาชีพแล้วกันครับขอบคุณมากครับ
ทุกคนนะครับที่นำอาหารมา คือพวกกับผมอยู่ใช้ชีวิตกันแบบเรียบง่าย นะครับ ท่านนายกทักษิณท่านกรุณาโทรมาอวยพร ก็ถามผมเมื่อกี้ว่าจัดงานที่ไหนผมบอกว่าจัดงานที่บ้าน ท่านคงจะคิดว่าบ้านคงจะใหญ่มาก นะครับฝั่งนี้ยี่สิบสี่ตารางวา ฝั่งนี้สี่สิบแปดรวมถึงไม่ถึงร้อยวาส่วนถนนตรงนี้ไม่ใช่เป็นผมเป็นเจ้าของนะครับหมู่บ้าน ก็เป็นความอบอุ่นดีวันนี้ฝนตกกันไปสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ทำให้หัวใจของพวกเรานะครับกระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงนะครับเพราะว่าความอบอุ่นนั้น ไม่ว่าเป็นฝนเป็นแดดธรรมชาตินั้นไม่สามารถที่จะมาหยุดความสัมพันธ์ความรู้สึกของพี่น้องเราได้ นะครับผมบอกว่าบรรยากาศวันนี้ก็ยังน้อยกว่าพี่น้องเราสิงห์บุรีลพบุรีอ่างทองชัยนาทนะครับที่ได้รับชะตากรรมอย่างสาหัสสากรรจ์ ท่านนายกทักษิณท่านก็บอกว่าสิ่งที่น่าดีใจคือพี่น้องเสื้อแดงทุกทิศนะครับได้ระดมสิ่งของลงไปช่วยพี่น้องประชาชนนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับวันศุกร์นี้วันพรุ่งนี้นปชก็จะไปอีกนะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถ้าท่านทนฝนทนสภาพชื้นในนี้ได้นานเท่าไหร่ก็กันตามสบายนะครับเพราะว่าบรรยากาศแบบนี้มันก็อบอุ่นกันอีกแบบหนึ่งความจริงแล้วกรมอุตุก็พยากรณ์มันก็ตรงเหมือนอย่างที่ว่านะครับ แต่ว่ามากที่สุดก็คือต้องขอขอบคุณนะครับในสิ่งที่พี่น้องมีไมตรีมาในวันนี้ทุกคนนะครับสวัสดีครับ